สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม ขณะนี้อยู่กับช่อง สายลุยสายเลาะ Official สายเลาะเหมือนเดิม สายลุยเหมือนเดิมครับผม สวัสดียามสายๆวันนี้วันดีวันโชคดีของทุกๆคน เดี๋ยวหลังบ่าย 3รู้เรื่องครับผมวันนี้ <laughs> บรรยากาศก็นะครับบอกไม่ถูกครับผม จะสว่างหรือจะตกหรือยังไงบอกไม่ถูกเลยเพราะว่ามัน อากาศมันแปลกๆครับผมอันนี้ก็มุ่งหน้า ไปล้างรถครับผมมาจากดอนเมืองนะครับผม มุ่งหน้า พหลโยธินขาออกผ่านนวนคร ล้างรถตรงวัด ปั๊มแก๊สครับฝั่งตรงข้ามคุณวัดคุณหญิงส้มจีนนะครับผม อยู่ดอนเมืองนะครับมาล้างรถถึงนี่ <laughs> เขามีอะไรดีอยู่ที่นี่ เปล่าครับที่นี่เขาล้างเอี่ยมสะอาดมากครับก็เลยติดใจครับมาล้างที่นี่ เป็นประจำครับ4 ปีแล้วครับผม และอย่างก็เป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันครับผมที่อยู่ต่างจังหวัดครับผม พี่เขาอยู่กำแพงเพชรพางกระต่ายของพี่ไก่ครับผม ผมอยู่สุโขทัยคีรีมาศ มัน ใกล้เคียงกันครับก็เลยคุยกันก็สนิทกันครับผมก็เลยมาล้างที่นี่เป็นประจำนะครับผม เขาล้างเอี่ยมสะอาดมาก ร้านชื่อ สมพรคาแคร์ อยู่ในปั๊มแก๊สนะครับผม ฝั่งขาออกนะครับ ฝั่งเดียวกับนวะฝั่งเดียวกับบิ๊กซีครับเลยบิ๊กซีไปนิดนึงตรง กับยูเทิร์นเกือกม้าพอดีครับผม อยู่ซ้ายมือตรงข้ามวัดคุณหญิงส้มจีน โปรโมทร้านให้เลยครับผม ร้านดีต้องบอกต่อ สำหรับใครมี ตัวเลขเด็ดบอกมั่งนะครับ เผื่อจะ ได้พึ่งบารมี <laughs> ธรรมดาครับเป็นวันความหวังของประชาชน วันที่ 1 กับวันที่ 16 ครับผม รถก็ การจราจรก็เรื่อยๆครับผมวันนี้ นี่ก็ ไป หาหมอมาเสร็จแล้วก็คว้ารถออกมาเลยครับผมออกมาร่าเหมือนเดิม ลุยครับผม เมื่อวานก็สิงห์บุรี2เที่ยว วันนี้หาก่อนครับ <laughs> วันนี้ไม่มีงานจองครับไม่มีใครโทรมาสอบถามครับผม ก็ไปเรื่อยๆครับ สไตล์สาย ลุยสายเลาะครับผม บรรยากาศครับผม พี่น้องว่าจะตกไหมครับผม ฝากเหมือนเดิมครับผม แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม บริการไปทำธุระต่างๆหรือไปเที่ยวหรือให้นำเที่ยวหรือเช่าเหมาวันไปได้ครับผม บริการตรงปกนะครับผมรถสะอาดนั่งสบายนะครับผมส่งตรงถึงที่หมายปลอดภัยทุกเส้นทางครับผม ผู้หญิงคนเดียวเดินทางได้ ตรงปกไม่จกตา ต้องแท็กซี่สายลุยครับผมเพราะเราคือสายบริการ นี่ครับ 0926143880 รับงานเองบริการเองนะครับผมไม่มีโยนงานให้ใครนะครับ เชื่อใจไว้ใจได้เลย ขับรถทางไกลได้ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ครับผม จะจอดจะแวะระหว่างทางบอกผมครับได้หมด นี่คือบริการอีกแบบหนึ่งนะครับผมสำหรับ แท็กซี่สายลุย นะครับเห็นไหมครับตรงโน้นเป็นวัด คุณหญิงส้มจีน นี่เราจะถึงที่ล้างรถประจำเราแล้ว ตีไฟเลี้ยวครับ นู้นวัดครับ ฝั่งตรงข้ามวัดครับมันจะมีปั๊มแก๊สครับ พี่แกทั้ง นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ สมพรคาแคร์ โอ้ นี่ครับ เจ๊แกเนี่ยนิสัยดีมาก นี่แฟนเห็นไหมแฟนแกเนี่ย นิสัยดีครับผม ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผม ร่วมเดินทางไปกับผม ทะยานสู่1,000 คนเมื่อไหร่ เราก็จะมีกิจกรรมดีๆให้ท่านครับผมตอบสนองคืนครับผม ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ดูแล้วขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับสวัสดีครับ